เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อพูดถึงทีมที่มีมูลค่าสูงที่สุดใน เอ็น บี เอ เนี่ย ทุกคนทราบกันดีค่ะ ว่าคือทีม New York Knicks แต่เมื่อพูดถึงทีม New York Knicks นะคะ ความสำเร็จกับมูลค่าของทีมเนี่ยมันช่างสวนทางกันจริงๆอ่ะ ทีมนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับ Chicago Bulls ค่ะ มีแฟนยุค ไนน์ตี้ เนี่ยค่อนข้างเยอะทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันมาโดยตลอดนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับ Bulls ค่ะ ตอนนี้นะคะ New York Knicks เนี่ยก็พยายามสร้างทีมค่ะ เพื่อให้กลับมายิ่งใหญ่อีกทีนึงนะคะ แต่งานของเขาเนี่ยยิ่งหนักไปกว่า Chicago Bulls สิค่ะ ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาคว้าแชมป์ได้ค่ะ คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะมิเน่ เราสองคนยังไม่เกิดเลยนะคะ
ครับ
สมัยที่ฟิลแจ็กสันเนี่ยยังเป็นผู้เล่นอยู่เลยค่ะ สี่สิบเจ็ด ปีผ่านมาแล้วค่ะ และครั้งสุดท้ายที่พวกเขามีโอกาสสัมผัส เอ็น บี เอ Finals ค่ะ คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ โอ้โห งานของเขานี่ยิ่งหนักกว่าบูลส์อีกนะคะ และตอนนี้ค่ะ ล่าสุดเจ้าของทีมอย่าง james dolan นะคะ ที่ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในเจ้าของทีมที่ห่วยที่สุดใน เอ็น บี เอ ค่ะ เขาได้ว่าจ้างประธานทีมคนใหม่ค่ะ อย่าง Leon Rose นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยค่ะ Leon Rose เขามีงานอะไรบ้างที่จะต้องทำเพื่อเตรียมพร้อมทีม New York Knicks เนี่ยสู้ศึกในฤดูกาลหน้านะคะทำอย่างไรให้ทีมกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งค่ะ วันนี้ค่ะเขาบินโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของเขานะคะ มาจอด land ที่พิษณุโลกค่ะ แล้วต่อรถทัวร์มาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ มาลงที่นครสวรรค์ค่ะ และเขาอยู่กับพวกเราแล้วค่ะ Leon เอค่ะ Hi, how's your trip?
เหนื่อยมากครับ เดินทางมา ยี่สิบ กว่าชั่วโมง ต่อรถทัวร์มาเด้งดึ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 งถนนมันไม่ค่อยดีครับ แต่เพื่อ เอ็น บี เอ Mania ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ ครับ คืองานของ New York Knicks ในช่วงปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ นอกจากการที่เขาได้ตัวโค้ชคนใหม่อย่าง Tom thiboudo มาแล้วเนี่ยเขายังมีงานอีกเยอะเลยครับ
อ่าฮะ
เยอะมากๆด้วย เรื่องแรกนี่คือการพิจารณาสิทธิ์ draft ที่พวกเขามีในปีนี้เนี่ยนะครับ รวมไปถึงพิจารณาสัญญาที่เหลืออยู่ครับ ที่ทีมเนี่ยมี option แล้วก็มีเงินบางส่วนที่การันตีให้กับนักกีฬาเหล่านั้นเนี่ยทีมเนี่ยต้องพิจารณาครับ และมากไปกว่านั้นเนี่ยพวกเขายังต้องพิจารณาการต่อสัญญายืดออกไปในของนักกีฬาที่มีอยู่ในทีมนี้ด้วยนะฮะ
อืม
และสุดท้ายที่สำคัญอีกอย่างนึงครับนั่นคือการประเมินผลงานในบรรดาผู้เล่นที่มีอนาคตทั้งหลายในทีมครับไม่ว่าจะเป็นแฟรงค์นิคลีนา
อืม
rj barrett มิเชลโรบินสัน เควินน็อกซ์หรือว่าจะเป็นอย่างเดนนิสสมิธจูเนียร์นะครับเหล่านี้เนี่ยพวกเขาจะลงตัวกับทีมในอนาคตหรือเปล่า
อ่าฮะ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ Leon Rose เนี่ยเขาต้องพิจารณาแล้วก็มองให้ขาดจริงๆนะครับ
อืม
ทีนี้เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนครับ นั่นคือการพิจารณาสิทธิ์ draft ที่พวกเขามีที่จะมีการ draft เกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนตามเวลาของบ้านเขาเนี่ยนะครับ สิทธิ์ draft ในปีนี้ของ New York Knicks เนี่ยได้อันดับ แปด ครับ อันนี้คือของตัวเอง
อืม
อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ได้มาจาก แอล เอ Clippers ครับ ตอนที่เทรดเอามาคัสมอริสไปร่วมทีมเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็ได้สิทธิ์ draft อันนี้มา และอีกอันคือเป็นสิทธิ์ draft รอบ สอง อันดับที่ สามสิบแปด นะครับ อันนี้ก็คือของตัวเองเหมือนกัน ทีนี้ครับพวกเขาต้องมีคำถามแน่นอนครับว่าสิทธิ์ draft อันดับ แปด ของพวกเขาเนี่ยมันเพียงพอไหม หรือพวกเขาจะยำสิทธิ์ draft ทั้งหมดที่เขามีไม่ว่าจะเป็นอันดับ แปด อันดับ ยี่สิบเจ็ด อันดับ สามสิบแปด เนี่ยนะครับรวมกันแล้วก็หาทีมเทรดหาทีมตกลงครับว่าถ้าเกิดเขาจะขยับเข้าไปอยู่ใน top three เนี่ยจะเป็นไปได้ไหม
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาควรจะพิจารณาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือสมมุตินะครับว่าเขาคิดว่าโอเคเก็บอันดับ แปด ไว้อย่างเดียวก็พอย้ำอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด กับ สามสิบแปดเนี่ยรวมกัน
อะฮะ
แล้วก็มองหาทีมเจรจาครับว่าว่าพวกเขาเนี่ยจะมีโอกาสขยับเข้าไปอยู่ใน top สิบห้า หรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าจะเป็น top สิบ ได้หรือเปล่าพ่วงอะไรเข้าไป ถ้าเกิดขยับเข้าไปแล้วมันคุ้มไหม สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเขาคิดครับ เหล่านี้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่ทางทีมเนี่ยควรจะพิจารณาครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเนี่ยโอ้โหทุ่มเทที่จะเอาสิทธิ์ draft อะไรให้ได้มากมายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตามข่าวล่าสุดที่ออกมาเนี่ย พวกเขามีข่าวแว่วๆว่าพร้อมที่จะรับสัญญาแย่ๆของทีมอื่นๆเนี่ยเพื่อที่จะแลกกับสิทธิ์ draft ในอนาคต หรือว่าอะไรที่มันดีๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่มีอนาคตไกลๆเนี่ยให้เอาเข้ามาร่วมทีม นั่นหมายความว่าเขาอาจจะไม่ได้มุ่งหวังกับสิทธิ์ draft ในปีนี้ หรือว่าไม่ได้มองหาผู้เล่นในการ
ค่ะ
draft ครั้งนี้ครับ เพราะว่าเพื่อนๆต้องมองอย่างนี้ครับว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันคงไม่มีอะไรที่ช้ำใจไปกว่านี้ได้แล้วครับเพราะว่านิวยอร์กนิคส์เนี่ยเขามุ่งมั่นคาดหวังที่จะเอาตัวไซออนวิลเลียมสันในการ
อืม
draft ให้ได้
อือฮึ
และมากไปกว่านั้นในตลาด free agent เนี่ยเขาต้องการเควินดูแรนต์เขาต้องการไครีเออร์วิงแต่สุดท้ายไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
ค่ะ ฟาวหมดเลยค่ะ
ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย สิ่งนี้เลยบอกว่าแฟนๆนิวยอร์กนิคส์รวมไปถึงฝ่ายบริหารต่างๆเนี่ยมันคงไม่มีอะไรที่มันเจ็บช้ำไปกว่านี้นี่แหละฮะดังนั้นในในปีนี้เนี่ยผู้เล่นในการ
อืม
draft ปีนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีศักยภาพระดับโอ้โหไซออนวิลเลียมสันที่แบบเข้ามาปุ๊บเนี่ยสามารถเปลี่ยนองค์กรได้เลยไม่มีเลยนะครับปีนี้นี่ยังคงไม่มีรวมไปถึงตลาด free agent อย่างที่บอกว่ามันไม่ค่อยได้คึกคักอะไรมากมายมีไม่กี่คนครับที่เขาเล็งเอาไว้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมองในภาพรวมจริงๆในปีนี้เนี่ยโดยที่มันมีไวรัสระบาดแบบนี้เนี่ยนะครับผู้เล่นที่จะทำการ draft เนี่ยเพิ่งได้ได้รับอนุญาตไม่นานเองนี่นะครับที่ให้มีการสัมภาษณ์ให้มีการเข้ามาทดสอบตอนแรกเนี่ยมีการคุยผ่านแค่
อือฮึ
video conference ไม่มีโอกาสได้เข้ามานั่งพูดคุยกันเป็นเห็นหน้าเห็นตากันอย่างนี้ไม่มีเลยนะครับเพิ่งมามีไม่นานนี้นะครับเรียกเข้ามาซ้อมเรียกเข้ามาดูพูดง่ายๆคือทีมเนี่ยจะต้องเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยบนพื้นฐานการข้อมูลประวัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นผลงานในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเหล่านี้ต้องพึ่งแมวมองทั้งสิ้นไม่มีโอกาสมาทดสอบแบบจริงๆจังๆแบบทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ
ค่ะ อืม
draft combine ที่แบบมาเห็นพลังกระโดดอะไรอย่างเงี้ย คือในภาพรวมในปีนี้เนี่ยไม่เหมือนกับปีก่อนๆครับจะต้องมีการนัดแนะจะต้องมีการขออนุญาตลีกให้เข้ามาเป็นคนๆนะคนนี้เข้ามาคนนั้นเข้ามาไม่ใช่แบบปกติครับดังนั้นสำหรับการ draft ปีนี้มันก็เลยไม่ค่อยมีข่าวทางนิวยอร์ก knicks ที่อยู่อันดับแปดแบบโอ้โหต้องการคนนั้นคนนี้มากมายจะมีแว่วๆเข้ามาเนี่ยครับก็มีแค่ลาเมโลบอล
ค่ะ
ที่แบบโอ้โหเขาต้องการเอามาร่วมทีมคุณพ่อของเขาก็อยากจะให้มาอยู่นิวยอร์ก knicks แบบนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดมองว่าต้องเอาลาเมโลบอลจริงๆเนี่ยเขาคงมาไม่ถึงอันดับแปด
อือฮึ
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยยังไงก็ต้อง trade up หาทางขยับขึ้นไปอยู่ใน top สาม top ห้า ให้จงได้ครับแต่จนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีข่าวเพิ่มเติมอะไรมากมายครับเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการลาเมโลบอลจริงๆหรือเปล่าจะมีการ trade up จริงๆหรือเปล่า เรามารอติดตามชมกันต่อครับในเรื่องของสิทธิ์การดราฟต์ครับ
เราไปต่อกันที่เพดานเงินของทีมค่ะ กับผู้เล่นที่ทีมมีทางเลือกกับสัญญาที่การันตีบางส่วน ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เขาจะมีสัญญาของบ๊อบบี้พอร์ทิสนะคะที่ สิบห้าจุดแปด ล้านเหรียญค่ะ ที่ทีมเนี่ยมีทางเลือกที่จะปฏิเสธสัญญาก็ได้ แล้วก็จะเป็น free agent ค่ะ ในขณะที่สัญญาของทาชกิฟสันค่ะเวนเอลลิงตันอัลเฟรดเพตันและก็เรจจี้บูลล็อกค่ะ เป็นสัญญาที่การันตีเพียง หนึ่ง ล้านเหรียญหากทีมเลือกที่จะไม่เอาเขาร่วมทีมต่อเนี่ยก็ตัดจ่ายไปได้เลยค่ะ หนึ่ง ล้านเหรียญแล้วก็ waive กันไป ในส่วนของบ๊อบบี้พอร์ทิสค่ะ เป็นคนเดียวของทีมนะคะ ที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ เขาลงทำการแข่งขันเนี่ยทุกเกมเลยค่ะ หกสิบหก เกม แต่ผลงานเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของเวนเอลลิงตันค่ะ ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งแย่ใหญ่เลยค่ะ field goal เนี่ยเหลือแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ เขาลงสนามเกมเกมหนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ก็ไม่ค่อยมีใครจดจำเท่าไหร่ เช่นเดียวกับเรจจี้บูลล็อกค่ะ ซึ่งผลงานเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรประทับใจมากมาย จะมีก็แต่อัลเฟรดเพตันค่ะ ผู้เล่นวัย ยี่สิบหก ปีนะคะ ที่เหลือสัญญาอยู่ แปด ล้านเหรียญค่ะ คนนี้ดูแล้วเนี่ยทีมน่าจะเก็บไว้นะคะ เขาสามารถลงเล่นทั้งตัวจริง และก็ตัวสำรองได้หมดค่ะ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เขา assist เกมหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งนะคะ แล้วมีการ steal ค่ะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ครั้งต่อเกม กับสัญญาของเขาเนี่ยในปีสุดท้ายมูลค่า แปด ล้านเหรียญถือว่าคุ้มนะคะ ก็ต้องมาติดตามชมกันค่ะว่านิวยอร์กนิกส์เนี่ยจะเอาอย่างไรกับสัญญาของผู้เล่นค่ะ
ครับ ทีนี้เราไปต่อกันที่การยืดสัญญาของผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมเนี่ยครับหลักๆแล้วนะครับมีอยู่ สามคนนั่นคือแฟรงค์นิคลีนาเดนนิสสมิธจูเนียร์ครับจาก
อืม
draft ปี สองพันสิบเจ็ด
ค่ะ
และก็มิเชลโรบินสันครับ draft รอบ สอง ปี สองพันสิบแปด ทั้ง สาม คนเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลที่ถัดไปเนี่ยเป็นฤดูกาลสุดท้ายของสัญญาของพวกเขา ดังนั้นเนี่ยทีมจึงมีโอกาสต่อสัญญาออกไปได้อีกครับแต่ส่วนตัวคิดว่ายังไม่มีการต่อสัญญาเกิดขึ้นครับเพราะว่าทั้ง สาม คนนี้นะฮะไม่ได้มีผลงานที่มันโดดเด่นอะไรมากมายเลยหากเทียบกับอย่างอย่าง
อืม
draft ปี สองพันสิบเจ็ด ที่เด่นๆเลยโดโนแวนมิเชลเงี้ยเจสันเททัมแบบนี้เนี่ยโอ้โหพอเห็นเขาเล่นนั้นเนี่ยเหมือนกันอยู่คนละรุ่นเลยฮะ
ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่ทีมจะต้องรีบต่อสัญญาครับมันไม่ต้องการบอกโอ้โหจะต้องเก็บเขาเอาไว้ยาวๆขนาดนั้นยังมีเวลายังมีโอกาสครับและมากไปกว่านี้ทั้ง
อือฮะ
สาม คนเนี่ยหลังจากจบฤดูกาลที่จะถึงนี้เป็น restricted free agent นั่นหมายความว่าทีมไหนก็ตามเนี่ยนะฮะยื่นสัญญาเข้ามาให้ปุ๊บเนี่ยทีมมีสิทธิ์สู้สัญญา
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสู้สัญญายังไงผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยก็ต้องอยู่กับทีมต่อนอกจากว่าทีมที่เสนอเข้ามาเนี่ยโอ้โหให้มาแพงมากแล้วทีมเนี่ยไม่ต้องการสู้ก็คือต้องปล่อยไปแบบนั้นเขาถึงจะย้ายทีมไปครับดังนั้นเนี่ยในฤดูกาลที่จะถึงนี้ยังมีเวลาที่จะดูผลงานของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ทีนี้มาดูในส่วนของการ draft ค่ะ ในส่วนของการ draft นะคะ หากไม่มีการเทรดสิทธิ์ draft ใดๆทั้งสิ้นค่ะ หรือว่าไม่มีการยำสิทธิ์ draft ใดๆเนี่ย สิทธิ์ draft อันดับ แปด ของเขา ที่เล็งๆไว้เนี่ยอาจจะเป็นไอแซคโอโคโลค่ะ จากมหาวิทยาลัยออเบิร์นนะคะ ผู้เล่นที่สามารถเล่นได้ทั้ง small forward แล้วก็ shooting guard ของร่างกายพร้อมลุยในเวทีระดับโปรทันทีเลยนะคะ แต่ที่ต้องพัฒนาเนี่ยก็คือการยิง สาม คะแนนค่ะ ที่ยังคงทำได้ไม่ค่อยดีนะคะ และสำหรับสิทธิ์ draft อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ที่เขาได้มาจาก แอล เอ Clippers นะคะ ดูแล้วเนี่ยเล็งๆไอเซสจวตไว้ค่ะ Power Forward กึ่ง center จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันค่ะ คนนี้สูง หก ฟุต เก้า นิ้วหรือ สอง ร้อยหก เซนติเมตร จุดเด่นของเขานะคะ ก็คือความแข็งแกร่งของร่างกาย การเล่น Pick and Roll เป็นฉากสกรีนให้กับเพื่อนร่วมทีม การเก็บแต้มใต้แป้นต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ อารมณ์ก็จะประมาณแบบ Montrezl Harrell นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะในรอบ สอง อันดับที่ สามสิบแปด เนี่ยที่ได้มาจาก Charlotte Hornets ก็แว่วๆมาว่าจะเป็นมาลาคายฟลินค่ะ การ์ดจาก San Diego State สูง หก ฟุต หนึ่ง นิ้ว หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ก็ต้องมารอติดตามชมกันนะคะ ว่าในส่วนของการ draft เนี่ยเขาจะเอาอย่างไรกันบ้างนะคะ ที่จบไปเนี่ยนะคะ คืองานเบื้องต้นค่ะที่ทีมควรจะให้ความสนใจนะคะ ก็ต้องมารอติดตามชมนะคะ ในส่วนของการ draft เนี่ยว่าพวกเขาจะเอาอย่างไรค่ะ เหล่านี้นะคะคืองานเบื้องต้นที่พวกเขาควรจะให้ความสนใจค่ะ และในส่วนของฤดูกาลที่จะถึงนี้ล่ะคะ leon เอเอาอย่างไรดีคะ
สำหรับในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะในส่วนของ
ค่ะ
Leon Rose เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลแรกแบบเต็มๆจริงนะครับในฐานะบทบาทประธานทีมเนี่ยเพราะว่าตอนที่เขาเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆเนี่ยช่วงต้นมีนาคมเลยอีกไม่นานปุ๊บเนี่ยลีกก็ระงับการแข่งขันเนื่องจากมีการระบาดของไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยแหละครับในช่วงนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็หาโค้ชคนใหม่นั่นคือ
ค่ะ
tom thiboudo ครับดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกแบบเต็มๆของทั้งสองคนเลยนะครับงานหลักๆงานแรกเลยเนี่ยทุกคนทราบกันดีว่า
ค่ะ
New York Knicks เนี่ยต้องการ point guard แบบตัวจริงๆตัวเป็นๆที่แบบเข้ามาเป็นผู้ถือบอลคอยบัญชาเกมได้จริงๆเพราะว่าในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็เห็นเลยว่าบางครั้งเนี่ยก็เอา
อืม
power forward ลากบอลขึ้นมาบางครั้งก็เอา small forward ลากขึ้นมาซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าเกมของ
อือฮะ
New York Knicks มันก็เลยตันๆมันก็เลยติดขัดไปหมดมันไม่ค่อยไหลลื่นนี่คือสิ่งที่ทีมเนี่ยกำลังมองหาและมันก็มีข่าวว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเล็งๆ
อืม
chris Paul ครับอย่างที่เคยบอกในวิดีโอก่อนๆเนี่ยนะว่า chris paul เนี่ยกับ
ค่ะ
leon Rose เขามีความสัมพันธ์ที่ดีครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยเป็นเอเจนต์เป็นนักกีฬาในสังกัดของตัวเองมาก่อนหลายๆคนก็มองเข้าไปอีกครับบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเอา chris Paul มาเนี่ยมันต้องมาจากการเทรดเท่านั้นนะเพราะ chris paul ยังอยู่ในสัญญาไม่สามารถที่จะมาเซ็นอะไรได้ถ้าเกิดต้องเสียอะไรที่มันเยอะๆมันจะคุ้มไหมไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่มีอนาคตหรือจะเป็นสิทธิ์
อืม
draft อะไรมากมายเนี่ยเพื่อนๆต้องมองอย่างนี้นะว่า chris Paul เนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงที่แบบว่าอายุก็เยอะสัญญาก็แพงเล่นแล้วเด็กก็บาดเจ็บแต่ตอนที่อยู่กับ โอ เค ซี เนี่ยเขาค่อนข้างลบคำสบประมาทแบบนี้ได้
อืม
เหลืออยู่อย่างเหลืออยู่อย่างเดียวนั่นคือสัญญาที่มันแพงแต่ถ้าเกิดมองในแง่ของ New York Knicks เนี่ยที่พยายามจะตามล่า free agent มาโดยตลอดเนี่ยแล้วมันก็มีชื่อเสียงที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยนะฮะถ้าสมมุติว่าเขาได้ Chris Paul เข้ามาร่วมทีมเนี่ย
ค่ะ
หลังจากจบฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยในตลาด free agent ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเต็มไปด้วยนักกีฬาที่มีประสบการณ์ที่เป็นเก๋าๆเก่งๆระดับ
เออ
All Star เนี่ยเพียบดังนั้นถ้าเกิดเอา Chris Paul เข้ามาเนี่ยแล้วมันกลายเป็นแแม่เหล็กแรงดึงดูดให้กับนักกีฬาเหล่านั้นเข้ามาร่วมทีมได้เนี่ยมันก็สามารถทำให้ New York Knicks เนี่ยสามารถกลับขึ้นมาพังงาดได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ
อือฮึ
อันนี้คือสิ่งที่พวกเขาต้องชั่งใจครับว่าสมมุติว่าเทรดเอา Chris Paul มาจริงๆเนี่ยแต่สิ่งที่ต้องแลกไปเนี่ยมันคุ้มค่าไหมในระยะปัจจุบันรวมไปถึงในอนาคตไกลๆเนี่ยต้องมา
ค่ะ
weigh มันต้องมาชั่งใจกันดูครับแต่ถ้าสมมุติว่าเขาชั่งใจแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วมันรู้สึกมันไม่ค่อยคุ้มเลย อาจจะต้องไปมองหาคนอื่นในตลาดเนี่ย คนแรกที่เขากำลังโฟกัสมาก
อืม
ๆ เลยนั่นคือเฟร็ดแวนฟรีตครับ คนนี้นี่คือผู้เล่นที่แบบสามารถเข้ามาปุ๊บเนี่ยช่วยงาน new york knicks ได้แบบทันทีทันใดเลยจริง
ค่ะ
ๆ เขาเข้ามาเนี่ยสามารถยิงทั้ง สาม คะแนนสร้าง play ให้เพื่อนลุยลูกยากๆ เก็บแต้มเอาฟาวจากจุดโทษเรียกว่าได้ครบเลยจริง ๆ ในส่วนของเฟร็ดแวนฟลีตเนี่ยน่าสนใจครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เอา chris paul มาเป็นเฟร็ดแวนฟลีตนี่ก็ถือว่าเยี่ยม แต่เขาก็ต้องสู้กับ Raptors ครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเสนอสัญญาระดับ สี่ ปี แปดสิบ ล้านเหรียญนั่นหมายความว่าถ้าเกิด Knicks จะเอามาจริงๆเนี่ยต้องให้มากกว่าปีละ
อือฮึ
ยี่สิบ ล้านเหรียญน่าคิดนะครับว่าเขาจะเอาไหม เพราะว่าณตอนนี้อย่างที่บอกครับว่าตลาดการ draft เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้มีผู้เล่นที่แบบโอ้โหเข้ามาเปรี้ยงปร้างโดดเด่นขนาดนั้น จะมีก็ลาเมโลบอลที่เขาต้องการ point guard อย่างที่บอกเนี่ยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าลาเมโลบอลเนี่ยจะเป็นยังไงพอเข้ามา
อืม
NBA จริง ๆ จะเก่งสมคำล่ำลือไหม แต่ถ้าเฟร็ดแวนฟลีตถ้าเป็น chris paul เนี่ยแน่นอนยังไงก็เห็นผลงานกันมาแล้วอยู่โดยตลอด
ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทีมเนี่ยคิดหนักเหมือนกันครับ ทีนี้เราไปมองเรื่องต่อไปครับ ถ้าสมมุติว่าไม่มีการเทรดผู้เล่นที่มีอนาคตในทีมเนี่ยครับไปแลกกับ
อือฮึ
chris paul หรือจะไปแลกกับใครก็ตามเนี่ยที่เอาเข้ามาเสริมทีมเนี่ยสิ่งที่ประธานทีมอย่าง leon rose แล้วก็โค้ชคนใหม่อย่าง tom thiboudo เนี่ยครับต้องให้ความสนใจและก็โฟกัสมากๆเลยเนี่ยนั่นคือการพัฒนาผู้เล่นที่มีอนาคตในทีมทั้งหลายครับที่อายุระดับ
อือฮึ ค่ะ
ยี่สิบ ต้นๆ ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแฟรงค์นิคลีนาเดนิส สมิธจูเนียร์เควินน็อกซ์มิเชลโรบินสันหรือจะเป็นอย่าง draft อันดับ สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับอย่าง rj barrett ที่หลายๆ คนเนี่ยก็ยังยังคิดว่าเขาเนี่ยผลงานเนี่ยไม่ถึงกับความคาดหวังของพวกเขาเนี่ยนะครับเราต้องมาติดตามชมกันครับว่าเขาสามารถจะพัฒนากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย
อือฮึ
ได้มากน้อยขนาดไหน แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับแล้วก็ให้โอกาสให้เวลากับผู้เล่นกลุ่มนี้ครับประสบการณ์เขายังน้อยเขาเพิ่งเข้ามาในลีกไม่นาน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างแฟรงค์นิคลีนาเนี่ย draft เข้ามาในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเชื่อไหมครับว่าโค้ช tom thiboudo เนี่ยเป็นโค้ชคนที่ สี่ ของเขาแล้วนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากเปลี่ยนทุกฤดูกาลเลย คนแรกที่เขาเข้ามาคือเจฟฮอนาเซก
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานไล่ออกเสร็จ เอามาเป็นเดวิดฟิสเดลอยู่แป๊บเดียวเองอยู่ไม่นานฤดูกาลนิดนึง
อะฮะ
แล้วก็ไล่ออกอีกเอาผู้ช่วยโค้ชขึ้นมาอย่างไมค์มิลเลอร์เนี่ยพอจบฤดูกาลก็กลายมาเป็น
อือฮึ
tom thiboudo เนี่ยนะพอเปลี่ยนโค้ชคนหนึ่งเนี่ยนะพอเข้ามาก็ต้องเปลี่ยนสไตล์อีกแต่ละคนไม่สไตล์ไม่เหมือนกัน
อืม สงสารผู้เล่นเหมือนกันนะคะคงจะแบบมึน
ถูกต้องครับ
ๆ น่าดูเลยค่ะ
ใช่ครับโดยเฉพาะกีฬาอาชีพแบบนี้เนี่ยนะครับโอ้โหกำลังไปทางนี้ทีพอเปลี่ยนโค้ชก็ต้องเอียงมาทางนี้
ค่ะ อะฮะ อืม
พอเปลี่ยนอีกทีก็คือต้องต้องไปตามโค้ชที่ขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยแต่ล่าสุดที่มาเป็น tom thiboudo เนี่ยนะครับคนนี้คิดว่าน่าจะอยู่ยาวกว่า สอง ฤดูกาลขึ้นไปแน่นอน เพราะว่าคนนี้ถือว่าเป็น top top คนหนึ่งนะครับ และเขาก็มีชื่อเสียงในการเคี่ยวผู้เล่นครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับ
เออ
การเล่นเกมบุกต่างๆเนี่ยถ้าเกิดไม่พอใจเนี่ยมีสิทธิ์ว่าพวกเขาถือว่าเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์ในระดับหนึ่ง เราจะรอเห็นการเล่นพัฒนาการเล่นเกมรับของ rj barrett ครับ
อืม
ว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเขาจะดีขึ้นไหมการเล่นเกมรับการเล่นเกมบุก
อือฮึ
การพยายามดึงศักยภาพของกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยขึ้นมาเสริมงานให้กับทีมเนี่ยดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับสิ่งแรกที่แฟนๆ
ค่ะ
Knicks เนี่ยควรจะได้รับควรจะได้เห็นนั่นก็คือการพัฒนาการเล่นของผู้เล่นเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
rj barrett มิเชลโรบินสันเควินน็อกซ์อะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ยอดทนพยายามฟูมฟักทุกอย่างแล้วโหปั้นแทบตายแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ยังไม่ดีอีกเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมองหาการปรับเปลี่ยนการเทรดต่างๆครับถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่มีการเทรดเกิดขึ้นนะครับก็คือฟูมฟักกลุ่มคนเหล่านี้
เออ
ทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมแบบ New York Knicks แบบ Chicago Bulls อะไรพวกนี้เนี่ยต้องใช้ความอดทนครับแฟนๆพวกเราเนี่ยต้องใช้ความอดทนบางคนทนมา
อือฮึ
ยี่สิบ ปีบางคนทน สามสิบ ปีบางคนทน สี่สิบ ปีเนี่ยอย่างคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ย
เออค่ะ
กว่าจะมาได้เลบรอน james เนี่ยรอเข้าไป ห้าสิบสองปีกว่าจะได้แชมป์เนี่ยคือบางคนอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะครับคือมันต้องใช้ความอดทนจริงๆครับการที่จะได้แชมป์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคนทราบกันดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมนิวยอร์ก
อืม ค่ะ
knicks นะครับที่มีชื่อเสียงว่าเจ้าของทีมของพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยทุ่มเทไม่ค่อยใส่ใจกับทีมกีฬาอาชีพของเขาเนี่ยนะครับมันยิ่งทำให้ทีมเนี่ยเดินช้าเข้าไปอีกดังนั้นเนี่ยแฟนๆเนี่ยรอลุ้นเลยว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
พวกเขาจะมีการเทรดไหมถ้าเกิดมีการเทรดและได้free
อือฮึ
agent เทพๆเข้ามาสักหน่อยเนี่ยระดับ A หรือว่าระดับ B บวกนี่ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆครับรวมไปถึงสิทธิ์ draft ต่างๆเนี่ยเขาจะเอายังไง เรามารอชมกันครับแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับสำหรับแฟนๆดังนั้นเนี่ยนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าผลงานของพวกเขาเนี่ย
ค่ะ
ดีกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมแล้วแต่ถ้าเกิดสามารถชนะระดับเลขสามได้แตะเลขสามสิบขึ้นไปเนี่ย
อะฮะ
ชนะสามสิบกว่าเกมขึ้นไปเนี่ย ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเป็นก้าวแรกที่สำเร็จจริงๆอย่าเพิ่งไปคาดหวังระดับเพลย์ออฟครับเพราะว่าพวกเขายังไม่ถึงจุดนั้นแต่กำลังจะเข้าสู่จุดนั้นดังนั้นเรามารอติดตามชมกันครับว่านิวยอร์ก knicks ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงรอชมกันครับ
รอนานจริงๆนะคะสำหรับแฟนๆ New York Knicks จากการคว้าแชมป์ครั้งสุดท้ายเนี่ย สี่สิบเจ็ด ปีค่ะไม่ได้
สี่สิบเจ็ดครับ
ยังไม่รู้ว่าจะต้องรอนานอีกเท่าไหร่ค่ะแต่ไหนๆเนี่ยก็รอมานานขนาดนี้แล้วค่ะก็รอต่อไปกันอีกสักหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะกับทีม
ใช่
New York Knicks ค่ะคอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์
กดซับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้นะจ๊ะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ